ในช่อง
ตอนนี้เราก็หมดห่วงแล้วหายเหนื่อยแล้ว ที่ยังคาราคาซังอยู่
ก็
เราสบายใจแล้ว
เสร็จไปชุดหมดแล้วอันนี้
เออนี่เราสบายใจแล้ว22กระป๋องแล้วเนี่ย
แต่จริงผมว่า ของเนี้ยมันจะไปโชว์ตอนคนเข้างานใช่ไหม แล้วมันก็เหมือน PSI อ่ะคือมาเอาตอนออกอ่ะ ตอนกลับก็ เพราะตอนที่ผมไปจอดที่นู่นอะ PSI อ่ะที่ลานจอดรถนะมันส่วนมากมันจะมาแบบค่อยๆจอดแล้วเดินออกมา เดี๋ยวก็ดูเดี๋ยวออกมาเดี๋ยวออกมา เพราะว่าบางคนแบบ มันซื้อมันก็ไม่อยาก